สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้จะพามากิน ลาบสุกเด้อจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดเองจ้าเชฟมดเฮ็ดเองจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้าแบบสับเด้อจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดแบบชิ้นใหญ่บ่ได้จ้าผู้เฒ่าเพิ่นกินนำบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบลวกจิ้มเด้อจ้าพี่น้องจ้า เนื้อจ้า แล้วก็มีคันไทนานำเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็นแจ่วขี้เพี้ยเด้อจ้าพี่น้องแจ่วขี้เพี้ยบ้านเฮาขมๆนะจ้าพี่น้องจ้า ส้มผักก็มีจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ซื้อเพิ่นมาจ้าสิบบาทจ้า เจ้านี้แซ่บจ้าขาประจำจ้าซื้อเพิ่นตลอดเลยจ้าพี่น้อง ผักสดเฮาก็จะมีถั่วจ้ามะระผักชี แล้วก็ต้นหอมด้วยจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ใบ ใบอีหยังก็เลยเฮ้ยลืมล่ะ ใบอะไรนะ
ชะมวง
ใบชะม่วงจ้ะพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันด้วยจ้ะพี่น้องจ้าข้าวแลงจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ่บ่
สวัสดีจ้า น้องหญิงกินแซ บ
น้องหญิงมีเมนูหยังนำเสนอบอกพี่น้องติล่ะคะ
ลาบเนื้อแล้วก็ซอยจุค่ะไอ้แม่น อิหยังก็ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มจ้ะพี่น้องจ้า
ลวกจิ้มเชฟค่ะ อยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้องจ่มอยากกิน
หนูอยากกินจ้ะพี่น้อง
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน พี่ไทยทางพี่ไทย <laughs>
อย่าแต่ผู้อื่นแย่งเว้าพี่น้อง
พี่น้องทางไทยทางเมืองนอกนะจ้ามากินนำกันนะจ้า
พี่น้องจ้าอันนี้เชฟโมดเฮ็ดเองจ้ะ ลาบสุก
ข้าวเหนียวคนละห่อพี่น้อง ห้าบาทได้หลายๆค่ะ พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกัน
มาแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า
แซ่บๆยั่วๆนำกันจ้า มีผักหลายอย่างจ้ะพี่น้องผักหอมป้อมผักใบชะมวงบักถั่วฝักยาวหอมผักชีค่ะแล้วก็มะระขี้นกนะจ้ะพี่น้อง
บ่ต้องฟ้าวค่ะบ่มีไผแย่งเว้าค่ะ
ย่านเชฟญาติค่ะต้องฟ้าวเว้าค่ะพี่น้อง มาเลยจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี บ่ได้อั่นจกออกจากถุงพี่น้องติดมือลืมข้าวค่ะ เอาออกก่อน
สอนอยู่ข้างล่าง
ซ้อนตักเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จ้วงเลยจ้ะพี่น้องจ้า
จ้วงจกเลยค่ะ ตอนนี้นักมวยกำลังสิลงพี่น้องปอบกำลังมา <laughs> อืม
เป็นไง มะระพี่น้อง
แซ่บค่ะแซ่บ ไม่ผิดหวังพี่น้อง
จะผิดหวังแดงได้คะ รถผงชูรสความขั้นหนึ่ง
เป็นแต่เส้นผมมายั่งนั่นแหละครับพี่น้อง
อืม เอาสมพักใหม่กว่า
แนวเอ็น
เอาว่าง พี่น้องแจ้งขี้เพียกับมีจ้ะ ข้าวคั่วคั่วเองหอมๆจ้ะพี่น้อง อืมขม
มะระขี้นกค่ะพี่น้อง อืม อันนี้เสือกส้มๆค่ะ
กินกับใบชะมวงแซ่บจ้ะพี่น้อง
แซ่บเข้ากัน ลวกจิ้มให้เชฟมึง
จัดเลยค่ะ เป็นไงคะ
อือหือ แคลพอดีพี่น้อง <laughs> ยำมะแลกอ่ะ พี่น้องสมพักแสบเจ้าเนี่ย อืม
แซ่บบ่
อืม กระเทียมค่ะ อืม
สมผักก็มีจ้ะ
สมพัก
เพิ่นใส่มาหมดสวนเลยจ้ะพี่น้อง
อืมแซ่บ แซ่บแห้งเลยเจ้า
เพิ่นใส่มาเบิดสวนเลย อืม
แซ่บอีหลี ต้องใส่ซ้อนสดเอาพี่น้อง เอามือกินมันได้หน่อยค่ะ อืม
หนูบอกแล้วพี่น้องคันเฮ็ดชิ้นใหญ่นี่ผู้เฒ่ามันกินนำบ่ได้ค่ะหนูต้องสับให้เพิ่น
<laughs> ลายเนาะเค็ม <laughs>
แนมหนาเลยบอกว่าเฒ่า เอามาละ
มีแต่นอกสดๆจ้ะพี่น้อง
จิ้มแจ่ว
มื้อนี้ไป ตลาดลำอีหลัวค่ะพี่น้อง ไปซื้อซีนค่ะ อืม
ย่างตลาดบ่ถึงห้านาทีกระเป๋าเบาแหว่งเลยพี่น้อง
<laughs>
บกไวขนาด
พันหนึ่งแป๊บเดียวเนาะ
อืม
เงินหนึ่งพัน เขาว่างสะพุ่งเบิดแล้วพี่น้อง
บ่ได้ซื้อแค่แนวกินนะจ๊ะพี่น้อง ซื้อของใส่ของสอยนำจ้ะพี่น้องจ้ะ เครื่องครัวจ้ะ
อืม อืม ต้องกินกระเทียมนะพี่น้อง เข้ากันค่ะ
แม่นบ่
อืม กระเทียมกับลูกโดดนะพี่น้องขาดไปเลย
แม่โดดบ่ได้บ่จ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าแม่โดดห่านพังค่ะ น้ำหนักเกิน
อืม
เชฟ เสือ
อืม
นอน เรื่อง มะระขี้นก
ตักเอาเลยค่ะ
เชฟเพิ่นนั่น
จ้วงเลยค่ะ
เอาเม็ดออกให้เราค่ะ จ้วงคำใหญ่ๆเนาะ อืม
จ้วงเลยจ้ะพี่น้อง
เชฟเขาไปชะมวงค่ะ
ขอเนาะ
อืม เข้ากันเพื่อมันสม น้องลองห่อมึงนู้
อีหยังเกาะ
ห่อ ห่อใบชะมวงค่ะ อื
ข้าวคั่วคั่วเองเฮ็ดแจ่วนี่หอมหอมพี่น้อง
ทั้งกินทั้งอาบ อืม
อืม
เข้ากันพี่น้องส้มผัก ลาบสุกนะคะพี่น้อง <laughs>
อืม
อันนี้ดองอันนี้สดพี่น้อง ลองกินมึงรู้ค่ะ อันไหนที่เข้ากันก็กัน อืม
สดก็เป็นรสชาติอีกแบบนึงแม่นบ่
อืม
ตักคำใหญ่ๆนะจ๊ะ
เชฟเอากระเทียมมาหน่อย
หืมเอามาเหรอ
อืม จะพันปอก อืม น้ำกระเทียมแซ่บพี่น้อง
พี่น้องที่ตักเอานี่พอยังหูบ่คะคันยุบเอามันได้หน่อยจ้ะพี่น้องตักเอาดีกว่ามันได้หลาย
กระเทียมกินดิบเป็นยาพี่น้อง ต่อต้านโรคมะเร็งได้
คุณหมอหญิงวินิจฉัยมาล่ะ อืม สม
ผักทุกอย่างเป็นยาเด้อพี่น้อง แต่เราบ่รู้ว่ามันเป็นสรรพคุณหยังแหน่ <laughs>
เสียงหยัง
กบห้อง ฝนก็จังบ่ตกกบคือออก <laughs> แกะกระเทียมกันค่ะพี่น้อง เชฟบ่แกะให้ค่ะ
กัดเอา
หึ พี่น้อง กินกระเทียม หอมชื่นใจ เชฟเซลสบายนางค่ะ
พี่น้องจ๋า หนูว่าแต่น้องหญิง ขนาดหนูก็ยังยำจะบ่ขาดพี่น้องจ๋า
สบายนางอันกินง่ายกว่าค่ะ ผ้าขี้ริ้วอัน มันอันอยากเหนียวแน่หน่อยพี่น้อง
คันแท่หน้าก็มีเลยจ้ะพี่น้อง แบบหยาบ
อืม
กินใหญ่โพดพี่น้อง
เผ็ดกระเทียม สดได้อารมณ์พี่น้อง อืม ตามด้วยกระเทียม
อืม
อืม
พี่พี่น้องจ๋า ข้าวห่อนี่หมดก็จะได้ลาพี่น้องเด้อจ้า
อืม เชฟเก่งไว้อย่างนี้ <laughs> ปอบเริ่มเมื่อยแล้ว เข้ากันอีหลีพี่น้อง
แนมยังคะ แนมยังคะ
แนมหนาเซฟค่ะ
อืม เหนียวแห้งพี่น้อง
อ๋อ อืม
เพื่อนายจะบ่เอาหรอกค่ะถ้าแน่น่ะ
อืม
เอาอิหยังก่อนล่ะ
สมัยนั่ง
สบายนางดีกว่าพี่น้องอันขาวๆอ่ะ
นึกว่ากินหนังกะติกเนาะ
แบบหยาบ
โอเค อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เราจะได้ล่าแล้วเด้อจ้า คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง อืม อืม
อืม
แซ่บคัก
อันน่ะ
เดิน
อ่ะ
พี่น้องมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อจ้า มาพาพี่น้องกินข้าวแลงเนาะ แซ่บทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง ฮักพี่ฮักน้องเด้อจ้า อย่าลืมช่องน้องหญิงกินแซ่บเด้อจ้า มักก็กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์เด้อจ้า แล้วก็ สิพาพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกันนะจ้าได้ให้เชฟกินน้ำกันแล้วจ้าได้ให้เชฟ บอกกับพี่กับน้องนะจ้าฮักพี่น้องทุกคนนะจ้า ได้เชฟก็สิโมติดอ่างคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ฝีมือเชฟเบิร์ดเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี เยี่ยมจริงๆ
ยังก่อนพี่แม่พี่พี่เมลี่เพิ่นพาบอกยัง
พี่เมลี่บอกว่า หยังก็ เยี่ยมจริงๆว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่แม่นเพิ่นนี่ เพิ่นเว้าอันนี้กันนี่อีก
เยี่ยมจริงๆ
<laughs> พี่น้อง
<laughs> ติดตามเป็น เอฟ ซี เพิ่นจ้ะ
มักเพิ่นหลายจ้ะพี่น้องจ๋า
มัก
พี่น้องจ๋าจั่งใดก็ฝากพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหญิงกินแซ่บกันไปเรื่อยๆในเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหญิงกินแซ่บนำแน่เด้อจ้า ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า คันคะมีคำติติงอีหยังก็เม้นมาบอกได้จ้ะพี่น้องจ๋าน้องหญิงกินแซ่บก็รับฟังพี่น้องทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าจะได้ปรับปรุงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิป
สำหรับวันนี้
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องจ๋าไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า